ที่ไม่รู้ดิ
คูโบต้าแม็กมือสองผ่อนได้พบกับคูโบต้าเบญจพลนครราชสีมาวันนี้พบกับช่างพี่ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาปรับตั้งเบรกของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กันนะครับ ช่างครับวิธีการตั้งยังไงครับช่าง
อันดับแรกนะครับก็คือให้เราปลดนะครับปลดล็อกเบรกซ้ายขวาให้ให้อยู่ใน ระยะเบรกที่ว่าเป็นอิสระของเบรกซ้ายขวานะครับ
ครับผม ครับ
ขั้นตอนที่สองก็คือให้เรานะครับ คลายคลายน็อตตัวปรับตั้งด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ
ครับ
คลายออกครับคลายออกปึ๊บคลายออก
คลายน็อตปรับตั้งตัวนี้เนาะ
ใช่คลายน็อตปรับตั้งปึ๊บการปรับตั้งก็คือให้เราวัดจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราวัดตรงไหนก็ได้ครับประมาณ หนึ่งจุดห้าถึง สองจุดห้า เซนนะครับ
อ่า
โดยการวัดโดยเราจะตั้งตรงไหนก็ได้นะครับนี่
ครับผม
ตั้งอย่างนี้สมมติเราตั้งนี้อ่า หนึ่งจุดห้า นะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าเราเอาพื้นถึง สองจุดห้า ก็ประมาณนี้ให้เราตั้งตรงไหนก็ได้ครับให้มันเป็นเลขเป็นศูนย์
ครับผม
เราก็กดลงมาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ได้ให้เรามาปรับตรงนี้อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะ ปล่อยให้มัน ลึกๆหน่อยก็ได้ เราจะได้รู้ นี่ลักษณะอย่างนี้ก็คือเบรกจะไม่เท่ากันนะครับ
อ๋อครับอันนี้เบรกไม่เท่ากัน
การปรับตั้งใช่การปรับตั้งก็คือ ให้เรา ตั้งค่าตรงนี้นะครับนี่ตั้งค่านี้ นะครับอันนี้ผมอยู่ที่สิบสี่นะครับสิบสี่ ถ้าเราจะตั้งเป็น สองจุดอ่าหนึ่งเอาเป็นยี่สิบนะครับเป็นสองเซนนะครับสองเซนนะครับหนึ่งสองเซน สิบสี่ สิบห้าสิบหกมาที่สิบหกอันนี้เกินมาเยอะแล้วครับให้เรามาหมุนตรงนี้เอา
ครับ อ๋อมาหมุนตรงนี้
ครับหมุน ครับผม ให้เราหมุน
หมุนหมุนหมุนถอยออกใช่ไหมครับ
ครับผมนี่อันนี้หมุนผิดหมุนผิดด้านอ่าต้องหมุนมาด้านนี้
อ่า อ่า อ๋อเมื่อกี้หมุนผิดเมื่อกี้หมุนผิดทางนะครับก็หมุนถอยออก
ครับอ่า ผมถอยออกมาด้านนี้นะครับ
อ่า อ่าเราก็จะคลายตัวนี้ออก
ครับผม แล้วเราก็ลองมากดดูครับ เมื่อกี้นี้ผมตั้งที่สิบสี่นะครับนี่สิบสี่ตรงนี้เนาะ
ครับโฟกัสที่สิบสี่
อ่าสิบสี่ให้ลงมาที่สิบหกนะครับสิบหก
ลงมาสิบหกอันนี้มันเกินเนาะ
นี่มันเกินแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ
เกินไปอยู่เซนหนึ่งแล้วก็หมุนหมุนปรับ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 หมุนหมุน
ครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็ได้แล้วครับสิบหก
อ่าโอเคหมุนมาก็ให้อ่าจุดจุดขอบล่างนี่เนาะ
นะครับได้สิบหก ใช่ครับอ่าสิบสี่
จุดขอบล่างอยู่ที่สิบหก
ตั้งที่สิบสี่แล้วลงมาที่สิบหก
ครับ อ่า
เราจะตั้งตรงเลขไหนก็ได้ให้มันได้ประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดห้า
โดยใช้
ถึง สองจุดห้า เซน
หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดห้าโดยโดยใช้ขอบล่างนี่เนาะ
ใช่ครับใช่อ่าโอเค
โอเคครับผม
อ่าคราวนี้เราตั้งอันนี้ได้แล้วนะครับ
อ่า พอตั้งเสร็จแล้ว
ก็ตั้งเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็โอเคง่ายละเราจะตั้งเพื่อให้มันเสมอกันอย่างเงี้ยก็คือตัวเนี้ยต่ำนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้เรามาดูด้านนี้
ครับผม เรามาดูด้านนี้ครับผม อ๋อครับ
ด้านนี้เราก็ คลายออกเหมือนกัน
ครับ อันนี้จะเป็นอ่าเบรกเบรกด้านเบรกด้านซ้ายเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราไปปรับตั้งที่ด้านขวานะครับอันนี้จะเป็นเบรกด้านซ้าย
การปรับตั้งก็คือเราอาจจะให้อีกคนนึงนะครับไปกดตรงด้านนู้นให้มันเท่ากัน
ครับใช้สองคนเนาะ
ใช่ครับ
ใช้สองคนให้อีกคนหนึ่งกดกดให้มันเสมอกันเนาะ
ใช่กดให้มันแค่เสมอกัน
อ่าครับ
เราเราหมุนตัวนี้ให้มันเสมอกัน
ก็
มันก็จะเสมอกันเราไม่ต้องไปวัดซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะตัวนั้นอ่ะมัน
คนหนึ่งมากดตัวนี้
มันได้มันได้ค่าของมันแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างอ่าหมุนนะเดี๋ยวผมจะไปกดให้ อ่านี่ช่างพิชัยกดนะครับเดี๋ยวผมไปหมุนให้ ครับ อ่ากดปุ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เพิ่งกดนะเดี๋ยวปล่อยก่อนผมจะดูให้เป็นตัวอย่าง
อ่า ครับตอนนี้
อ่าคราวนี้พี่ลองกดกดตัวนี้ให้มันเท่ากันอ่าตัวนี้ตัวนี้มันต่ำแล้วนะครับ
ครับ อ่ากดแล้วตัวนี้มันต่ำกว่า
ครับผม
ครับ
อันนี้พี่กดตรงนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะจับตรงนี้ให้อ่าโอเคแล้วก็หมุนตรงนี้ให้มันพอเท่าเท่ากัน
ครับผม อ๋อครับผมเราเรากดแค่ตัวเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งให้คนตั้งเป็นคนกดนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็ดูว่ามันเสมอกัน
หมุนไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะเสมอกัน
ครับ อ่าหมุน ครับอ่า
อ่าโอเคแล้วเนาะ
ยังยังไม่เสมอครับกดลงคืนครับ
อ่าโอเคเนาะ
อ่ากดลงอีกฮะ
อ่าโอเค
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง โอเคครับอ่าวันนี้ก็คือ
นะครับอ่า อันนี้ก็ได้ละ
อันนี้ก็ได้เสมอกันแล้ว
คราวนี้ อ่าครับคราวนี้เราก็มาหมุนตัวล็อกตัวนี้
ทีนี้เสร็จแล้วเราก็มาหมุน
ล็อกอ่าหมุนน็อตล็อกกลับไปคืนนะครับทั้งสองด้าน
หมุนตัวล็อก ครับผม โอเคก็หมุนกับตัวล็อกทั้งสองด้านเข้าเข้าด้วยกันเนาะ
เข้าหน้าเข้าด้วยกันครับ
ครับและนี่ก็คือการปรับตั้งเบรกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพบกับช่างพิชัยแนะนำเทคนิคการดูแลรถแทรกเตอร์นะครับท่านใดสนใจก็กดติดตามไว้นะครับที่คูโบต้าเบญจพลนครราชสีมาสวัสดีครับ
ครับ